ทักทายสำบายดีพี่น้อง สาวสว่างก็มาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า เอาสวัสดีอันเช้าวันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อเป็นไดกันแน่นอ คือสิอันสำบายกันดีสุขุสุคนอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้สาวสว่างก็ได้อันพาคุณยาย มาศูนย์ฟอกไตเหมือนเดิมเช่นเคยพี่น้อง <laughs> มื้อนี้สาวสว่างได้ขากล้องมาใหม่ดิพี่น้องเอ้ย อัน พี่สะใภ้เพิ่นส่งฝากมาให้พี่น้องจ้า ก็เลยได้ ขากล้องมาตั้ง <laughs> เอาสาวสว่างก็คิดฮอดคิดถึงพี่น้องนี่แหละเนาะอันม่วนเอื้อยอ้ายเขาก็เมื่อกันอันเบิดทุกคนแล้วบัดนี้มีแต่ม่วนอยู่ใกล้ พี่สาวสาวสว่างป่านนี้ก็สิฮอดอัน ลำปางแล้วล่ะพี่น้อง เขาก็เมื่อไปหาครอบครัวเขาเนาะหาเหตุการณ์เหตุงานมีหน้าที่การงานก็เฮ็ด ไปเนาะพี่น้องเนาะตามหน้าที่ <laughs> คิดฮอดคิดถึงพี่น้องเหมือนเก่าเช่นเดิมล่ะพี่น้องเอ้ยสาวสว่างก็ได้เสือมาใหม่เลยเด้นี่มันสิฮอดสงกรานต์ล่ะ เสือสงกรานต์ ใส่สำบายสำบายดีพี่น้อง แต่บ่มีหยังดอกพี่น้องอยากมาพูดมาจาเหมือนเก่าเช่นเดิมละม้วนหมู่ก็ออกไปหน้าตึกพุ่น มีของค้าของขายหยังก็มาวางรวมกันเนาะพี่น้องเนาะ สาวสว่างก็อยู่ห้องพักญาติอยู่เดี๋ยวนี้ อยากมาพูดมาจามาคุยกับพี่กับน้องเฮานี่ละ ม่วนเอื้อยอ้ายเพิ่นพากันมาเยี่ยมมายามคุณยายคุณยายก็ดีใจ ลูกเต้ามาหา ปีสองปีเพิ่นจังมาเทื่อนึงพี่น้อง เขาก็เพิ่นก็มีหน้าที่การงานเนาะลูกหลานเขาก็เฮ็ดการเฮ็ดงาน ปีละเทื่อมาเยี่ยมยาม กลับมาบ้าน คุณยายก็ดีใจอยู่ ก็ทรงเมื่อยอากาศมันร้อนพี่น้องช่วงนี้เข้าหน้าร้อนแล้ว ร้อนอ้าวแต่เช้ามื้อนี้ มื้อนี้ก็ วันที่6แล้วเนาะพี่น้อง วันสำคัญมื้อนี้มื้ออื่นก็หยุดชดเชยแล้วม่วนราชการก็ได้เนาะ ฮอดใกล้ฮอดสงกรานต์แล้วบาดนี้ก็สิหยุดยาวแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> มีอาการเมื่อยคุณยายก็ได้ทรงเมื่อยเพลียอยู่กินแต่น้ำมัน เฮลูบอยกินแต่น้ำหวาน มาฟอกไตก็ ปกติอยู่ดอกกลับไปก็มีอาการเมื่อยแน่ เราก็ได้ ก็เที่ยวมาตามหมอนัดนั่นล่ะเนาะพี่น้อง <laughs> บ่ได้ไปเที่ยวไสบ่พี่น้องเอ้ย สงกรานต์ ม่วนฉันก็บ่ได้ไปเที่ยวไสแล้วนี่ก็ได้ ก็นี่ละ <coughs> เที่ยวมาโรงพยาบาลแน่ก็อยู่ไปหาพี่หาน้องแถวอำเภอใกล้เคียงนี่เจ้าน้อยก็ไปรับอันคุณแม่ชีมา เพิ่นการ หมอนัดเพิ่นวันที่8นี่เด้พี่น้องหมอเลื่อนนัดบัดนี้ เพราะว่าหมอเพิ่นก็สิติดภารกิจเพิ่นล่ะวะ อัน พยาบาลเพิ่น อันก็โทรมาแจ้งว่า ให้มาวันที่22เด้อว่าซั่น หมอเพิ่นบ่อยู่ ช่วงอันนี้ ช่วงระหว่างสงกรานต์นี่คุณหมอบ่อยู่ ให้มาวันที่22ว่าซั่น ก็จักมื้อใดแหล้วสิได้ไปรับแม่ชีบัดนี้ สาวสว่างก็ได้ ถึงหมอตาก็นัดอีกเด้บัดนี้ <laughs> 82แล้วเราก็ได้อายุเราก็82แล้วคุณแม่ชีก็ ผู้ใดมีหน้าที่การงานก็เฮ็ดกันไปเนาะลูกหลานอยู่กรุงเทพก็วุ่นวายกันอยู่เดี๋ยวนี้ ส่งตั้งแต่ ตึกถล่มนี่ก็ ส่ง ยากอยู่ ค้าขายง่ายมือก็ จักสิเป็นจั่งใด เขาก็หองก็กลับเมื่อไป เฮ็ดอันกิจการเฮ็ดหยังก็ได้ จังแต่ว่าก็จักสิจั่งใดบ้านเมืองเฮาบ่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะตะลิโตน เหตุการณ์บ่คาดคิดก็เกิดขึ้น บ้านพี่สาวสาวสว่างเชียงใหม่ก็กระทบเด้ลาว บ้านอ้ายสาวสว่างก็ลาวอยู่ โชคดีที่บ่เป็นหยังหลายเนาะพี่น้องมันอยู่เขตติดพม่า ทางโซนทางพม่าทางพุ่นนะ ก็ วิงเวียนพร้อมพุ่นแล้วหลานสาวสว่างโทรมา ช่วงวันที่27 28นะ ส่งวิงเวียนบ้านก็สั่น มันก็เกิดรอยร้าวพี่น้อง โชคดีที่มันบ่มีเหตุการณ์นั้น แบบร้ายแรงปานใดนะพี่น้องแต่ว่าก็กระทบอยู่ ก็ขอแสดงความเสียใจนำเนาะพี่น้องเนาะ เหตุการณ์ผู้ใดก็บ่อยากให้เกิดขึ้นดอกมันเป็นภัยธรรมชาติ ต้องดูแลต้อง เบิ่งกันไปนี่ละ ผู้เพิ่นซอยเหลือรัฐบาลเฮาเพิ่นก็ซอยอยู่ <coughs> บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยก็มาพูดมาจากันคือเก่าหั่นล่ะ ก็ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ติดตามกันไป ติดตามกันไปเบิ่งซะก่อนเช้ามื้อนี้สาวสว่างก็มีภารกิจได้มื้อนี้ ก็สิได้ ออกตรวจเยี่ยม คนไข้พี่น้องเอ้ย ซอยคุณหมอ มื้อนี้ก็ ภารกิจ หลายมื้ออยู่ ภารกิจเนาะพี่น้องเนาะคนไข้ เราก็ต้องไปดูแล เป็นคนไข้ติดตามนะพี่น้องดูแลคนไข้ตามบ้าน ดูแลกันไปเนาะพี่น้องเนาะอันไหนพอสิซอยเหลือกันได้ก็ซอยเหลือกัน ก็สิได้แวบไปซะก่อนแล้วก็สิได้ฟ้าวมาหาข้าวหาน้ำให้คุณยาย <laughs> กิจกรรมการสงกรานต์นี่ก็จักสิจั่งใดดอก อำเภอสว่างนี่ก็มัน ก็ ปีนี้ อาจสิบ่ได้มีกิจกรรมก็บ่จักพี่น้อง ฟังเบิ่งอยู่นี่ <coughs> มันก็ แต่ละปีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ ทางเทศบาลเพิ่นสิจัด นี่ก็ได้ มันก็ อากาศมันก็ร้อนพี่น้องเอ้ยมันก็บ่เป็นตานี่ดอก อากาศมันร้อนแรง คนก็ เป็นไข้ ช็อกร้อนร้อนอ้าวแรงก็วูบพี่น้องเอ้ย มันต้องอยู่แต่ในร่มต้องอยู่กลาง ต้องอยู่แบบอากาศถ่ายเทเนาะพี่น้องเนาะ ต้องดูแลตัวเองละ ฮีทสโตรกก็สิเริ่มมาแล้วหน้าร้อนนี่ ฮีทสโตรกก็ได้ ญาติพี่น้องทางใกล้ทางไกลเพิ่นก็มาแล้วเด้ <laughs> ก็มีอ้ายสาวสว่างผู้หนึ่งเพิ่นก็อยู่พุ้น อยู่ห่างกันออกไปอีก 7 กิโลพุ้นล่ะพี่น้อง ลาวก็เที่ยวเข้ามาหาคุณยายอยู่ อ้ายผู้ใหญ่สาวสว่างก็อยู่บ้านถัดกันไป เพิ่นก็บ่ค่อยอยู่ดอกพี่น้อง เพิ่นไปสวน ไปสวนบักนาว ไปลงเห็ดเพิ่น เพิ่นก็มีเวียกเฮ็ดเนาะ ก็บ่ค่อยได้อยู่ ลาวก็ได้บ่ค่อยได้อยู่บ้าน แต่ว่าก็ไปจังหันซุมื้ออยู่ แต่ลาวเกษียณมาแล้วก็พอมีเวลา แล้วก็เที่ยวเข้ามาพูดคุยกับแม่สาวสว่างอยู่ดอก พูดคุยกับแม่กับน้องอยู่ แต่ละมื้อมีหยังลาวก็เอามาแบ่งปันกัน เงียบเหงาแล้วบัดนี้คุณยายก็ได้ ก็สิได้อยู่นำกันสามคน กับอ้ายสาวสว่างผู้หนึ่ง <laughs> เที่ยวหาหมอนัดแล้วบัดนี้พี่น้อง เอา พูดคุยกันไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้เว้าได้จา มีอันนั้นอันนี้ก็ได้เว้าได้คุย สาวสว่างก็ได้พูดได้จาไปก็สบายใจดีอยู่ ได้พูดได้จากับพี่กับน้องเฮา สาวสว่างก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ นี่ล่ะ พี่น้องเฮานี่ล่ะ ติดตามรับชมก็ได้ เป็นใดก็เบิ่งแยงกันไปแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตามสถานการณ์ ตามหน้าที่ความรับผิดชอบเฮานี่ล่ะ ก็เบิ่งกันไปแต่ละมื้อแต่ละเว็น พี่น้องก็คือสิสำบายกันดีซุผู้ซุคนคือกันอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะ สาวสว่างก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อ เป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันเป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สำบายดีจ้า